สวัสดีค่ะ มาเจอกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะคะ วันนี้มีรถเข้าหลายคันเลยนะคะ อ่า น่าจะห้าคัน เดี๋ยวจะรีวิวทีละคันให้ดูนะคะ คู่นี้มาเป็นสเปคสั้นเลยนะคะ คู่นี้ เป็นสเปคดัมโดยที่ไม่ต้องย่นคัสซีเลยนะ ส่วนตัวนี้มาเป็นยาวค่ะ ตัวนี้ยาวหกเมตรเจ็ดเมตรนั่นแหละ แล้วก็ข้างหน้าเป็นยาวหมดเลยนะคะ อีกสามคัน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทีละคันนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็น ฮีโน่เมกาตอนเดียวเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี นะคะ เป็นชุดแต่งนอกมาเลยนะคะ กันชน แก้ม เป็นเลสมา ขากระจก ฝาครอบกระจกก็เป็นเลสมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพาดูภายในค่ะ ตัวนี้เป็น อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่กำมะหยี่นะคะ เป็นยางมาเลยนะคะ เป็นแผ่นยางสีแดง ทั้งคัน เป็นแผ่น แผ่นหนังอะแผ่นยางมาแล้วเรียบร้อย ตัวนี้ เบาะเอาลงไปแล้วนะคะ เบาะยกลงไปหุ้มแล้วนะคะ ตัวนี้ ภายในสวยค่ะ ตัวนี้ตัวนี้เดิมๆมานะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดที่ไทยค่ะ เป็นหัวลากคัสซีนอกมา เป็นคัสซีสั้นมานะคะ คันนี้ไม่ต้องย่นคัสซีนะ คัสซีสั้นมานะคะ สเปคขึ้นดัมได้พอดีค่ะ ไม่ต้องย่นตัวนี้ จะได้กระบะดัมยาวประมาณสามเมตรหกสิบพอดีนะคะ เอาสเปคเดิมที่มาเลยนะคะ ไม่ต้องย่นคัสซี เพราะว่าเป็นคัสซีสั้นมาสภาพคัสซีตามที่เห็นเลยนะคะ ใครมองหาเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี หัวตอนเดียว ตัวนี้เลยนะคะ มาดูตัวได้ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะคะ สเปคสั้นมา เป็นหัวลากคัสซีนอกมานะคะไม่ต้องย่นนะคะ ตัวนี้ขึ้นดำได้เลย เดี๋ยวจะพายกหัวดูเครื่องกันนะคะ เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี นะคะ สองร้อยสิบ แรงค่ะ Common Rail Turbo Inter นะ ใครอยากเล่นรุ่นนี้ก็มาดูตัวนี้ได้นะคะ หัวตอนเดียว เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี นะคะ ห้าสูบ สองร้อยสิบ แรง ตัวกำลังฮิตเลยนะคะตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องอีกฝั่ง เครื่องสดนะคะ ถือว่าสดเลยทีเดียว อยากดูตัวจริงมาดูได้ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์เลยนะคะ ยังโสดนะคะ คันนี้ยังโสดเพิ่งมา ใครกำลังมองหามาดูตัวได้เลยนะคะ จะเป็น เจ โอ เจ็ด อี หัวตอนเดียว หรือว่าจะเป็น เจ โอ เจ็ด อี หัวแคป เจ โอ แปด อี ก็มีนะคะ แล้วก็เป็นหัวมิซูหัวปลาดุกก็มีนะคะ เป็นหัวลากคัสซีนอกมา เดี๋ยวจะพาชมไปทีละคันนะคะ